ฮัลโหลเคเค1 2 3 4 6 9 10นะฮะไม่ใช่ตอน6.8นะครับฮัลโหลเคเคนะฮะตอนนี้อยู่รายการสกูบีสกูบีนะครับฮัลโหลเอ้ยตอนนี้อยู่กับเกม Team Fortress อีกแล้วนะฮะอยู่กับเพื่อนผมนะฮะหรือหัวหน้าแคร์ TVM นั่นเหมือนเดิมนะฮะอยู่กับทีทันนะฮะขอเสียงหน่อยเว้ย
สวัสดีครับ
โอเคนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Team Fortress ที่บอกไปนะฮะตอนนี้ก็เล่นเป็นโหมดของสเกลแบบทูฟอร์ดนะฮะยังไงฮะจัดเลยป่ะ
ครับเป็นคู่หูสเกลนะครับ
จัดไปสไตล์วัยรุ่นนะฮะ
ไม่เก่งนะสเกลแค่ขำๆไม่เฉยครับ
เราเน้นหาใช่ไหมเออมันช่วยจะมี engineer วะไอ้สัส
ไม่มีหรอกเหี้ยเอ้ย ไปสแปมกระเป๋ากันวะ
เออเนี่ย ไอ้เหี้ยกระเป๋ามันโดนเอาไปอยู่ใช่ไหม
ไปกระเป๋า รอเลยรอ
อ้าวเหี้ยไอ้สัตว์แล้วก็เหี้ยแล้วกระเป๋าโดนกูไปแล้ว
ยังไม่มาละ รอ มันวิ่งก่อนดิรอนี่แหละเออ
เฮ้ยรอ
มาหมกมาหลบ
รวยเหรอไอ้สัตว์ รวยเหรอไอ้สัตว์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 ไอ้ดูรูปป้ายดิรูปเหี้ยวะ
โว้ย เว้ยแหละ ลูกแมว
<laughs> รูปที่มาร์ตี้ทำให้เหรอ
อ้าวทำเอง
โอ้ดูหมูกูมีป้ายวะไอ้เหี้ยกับเขาเนี่ย
เดี๋ยวมาสั่น
ไม่มีนี่หว่าไอ้สัตว์
มาไอ้เหี้ยโหแม่งช้าว่ะลุยแม่งเลย
เฮ้ย จัดครับ นี่มาแล้วไปครับ
ไป
แบบทูฟ อร์ดเฮ้ยเดี๋ยว
Let's go ครับ ไปไหนเหี้ย
ไอ้เหี้ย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 
กูได้เว้ย
ไอ้สัตว์ ไป
รอด้วยสัตว์
เอาเหี้ย
เขาบอ
อะไรวะ ใครยิงให้วะ
กว่าทีมฟอร์เทสเนี่ย
ครับ
คลาสที่โกงที่สุดนี่จะเป็นสเกลนะครับเพราะว่ามันเร็วหลบได้เหี้ยได้หมดนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่
แต่ความจริงไม่ใช่นะครับเนี่ย
โอ้ยแหลกแหลก
กด L รัวๆกด L รัวๆสแปมสแปม
จัดไป รอนี่นะนี่
กด L ป่ะวะ
โอ้ยเหี้ย
L เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลย นี่จัดไป
กดอะไรวะ L
L L
โอ้
เออไต่ยังไงเหี้ย สัตว์
ไอ้สัตว์จะบอกกูจะพังไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พอให้กูเลยแพ้ครับ
วู้นะไอ้สัตว์
อ้าว ชนะ มาครับ โอ้ย
อันนี้ก็เป็นช่วงฮาโลวีนนะฮะเหมือนเดิมไอ้เหี้ยน่าเบื่อเออน่าเบื่อเหมือนกันไอ้เหี้ยตอนนี้ตีสี่ทำไงได้ไอ้เหี้ยอีเวชั่นกูไม่ได้มาเล่นเลยนะไอ้เหี้ย
แม่งน่าเบื่อ เออพี่ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
นี่กูมีแต่ปิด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 
กาโวกาโวครับ
ไอ้เหี้ยแล้วยิงหาใครล่ะ นี่ไงสัสเฮ้ยสปายเหี้ย อุ้ยอุ้ย เหี้ยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยโจเฮ้ยโจ อ่ะ
เราไอ้สัตว์ เหี้ย
เอามาไงเพื่อน
เราไปยิงหน้าไปยิงแม่งเลยนะ ไปขึ้นไปยิงแม่งกัน
ไปไป เดี๋ยวช่วงนี้ช่วงฮาโลวีนเดี๋ยวจะมีต้องมีคลิปสักหลอดๆสักคลิปหนึ่งใช่ไหม
เล่าเรื่องผี
บ้าเลย อ้าวออกเลยเฮีย โอ้
โคตรที่
โหทีมไม่ออกเลยกูขอโทษเพื่อน
ไฮโลไฮโล
ไอ้เฮียอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ากลัวว่ะเลย
กูกลัว
ลองวะ ลองวะลองแม่งเลย
เฮียแม่งหายอ่ะไอ้เฮียหาย
ครับมองตารู้ใจครับ
เอ้าเฮียกระเป๋ามันตกไม่
โอเค
ชั่วชั่วชั่ว กูไปแล้ววู้
ครับ โอ้นี่ครับ น่าเบื่อมากครับเทอมนี้แม่งคนโคตรน้อยเลย
ก็บอกเราแคปผีเนี่ยเอาไงดีวะ
เดี๋ยวไปหยองแคปไปไม้คู่มาดูแคปเอง
ไอ้เหี้ยชื่อแม่งโคตรหาเรื่องอะคำเหี้ยอ้าวด่าไม่ไอ้สัตว์ด่าไม่
คำเฮีย
ด่าไม่
ด่าไปเนาะมันด่าเราคำเฮียว่ะ ฟัน
เฮ้ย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 สไนสไนสไนเฮ้ยเฮ้ยสไนสไน
ใกล้มันต้องนี่ดิ
ดูคนเก่งกับสไนฮะเหี้ยกะโหลกขึ้นมาฮะ
โอ้ย
เฮ้ยจ่ออ้า
เกิดมีคนถามว่าทำไมชอบเล่นดึกนี่จะตอบว่ายังไงครับ
เพราะกูอยู่ตอนดึกไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ขำอะ
เฮ้ยเหี้ยสไนสัตว์
เบื่อโซเดอร์แล้วเปลี่ยนได้ไหม
กูเปลี่ยนอยากเล่นสไนอะ
เซิร์ฟไหนอะไรปะเอ้เราควรไปเล่นเซิร์ฟไอ้นี่นะ
อะไรวะ
ฮาโลวีนนะ
ช่างแม่งเลย
เซิร์ฟฮาโลวีนมา
เราไม่ได้
อันนี้เนี่ย
อะไรอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่ง
ย้ายเนี่ย
ยิงไกลก่อน
เดี๋ยวพอยิงเสร็จ
สร้างโจทย์พยายาม
หรือจะถ่ายใหม่แม่งเลย ไอ้ที่ลงเลยสัตว์
โอ้ยเฮีย ดูสปายเต็ง
โอ้ย
เฮ้ยหลัง นี่ไงโถธรรมดาที่ไหนยิงกับกูไม่สัตว์
ให้หมดเลย
นั่นนะยิงกับกูไม่สัตว์
ให้หมดเลย
เฮียกูยังย้ายไม่ได้เลย
ผมเก่งครับไม่ต้องชม
โอ้ดู
สปายครับ
สปายเฮีย
สปายปะวะ ไม่สปายที่อ่ะ
สัตว์เดิน ตีแม่งไอ้เฮียตีแม่งไอ้สัตว์ตีแม่งวางซ้ายหาพ่อเธอหรือ
เดินไปหาแม่ กูไม่ได้กดนะ
กูไม่ได้กด
อ้าวมันเหี้ยเลยวะ
เฮ้ยเฮียไอ้เฮียล่ะเฮียล่ะ Thank you guy Thank you my father
หมวกกูสวย
นี่หมวกกูสวยกว่าไอ้เฮียหัวเกรียนเลยสัตว์ เฮ้ย sniper มา
เหี้ย
วู้ อู้ชัวกดจีให้สร้างโจทย์เย้
หรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยเอ็นมาไอ้เหี้ย
โหลดเก่าแล้วเนอะ
เฮ้ยจัดดิไอ้เหี้ยรอน
บอกให้
เฮ้ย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  อ้าวยิงไม่โดนอ้าวอ้าว อ้าวไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะพี่
ใช่เป็นครูด้วยแหละ ไงเชิญโอ้โอ้โอ้ที่มันเกี่ยวโอ้มาฟักกิลา
เขาขำนี่
ไอ้เหี้ยทีมเล็กใช่วะเอ้ยใช่ใช่ใช่ไอ้เหี้ยดิสัตว์เหี้ยอยู่นะ
ข้าบูด่วนแง้บูเลย
เฮ้ยจะ เวียนโดสปาย
นี่คนนี้เหรอวะใช่ป่ะ
เออใช่
ไหนมึงลองพูดออกดิว่า P.N คือใคร พูดดิ
ให้กูด่า
ไม่ ให้อธิบายว่าเขาคือใคร
อ๋ออธิบาย P.N เป็นนี่นะฮะอาจารย์สอนชีวะหรือเฮียไม่ได้นะฮะแค่เขาเคร่งครัดกับเกมมากเกินไปจนหัวร้อนบ่อยมาก หวย P.N ไอ้สัส <laughs> sorry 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 เป็นการกินอย่างหนึ่งนะฮะถ้า
ร้อน
นะฮะก็เป็นคนจริงจังกับเกมมากไปฮะสัตว์นี่อ้าวหวยกูฮะเฮียสัตว์เอ้ย ไปแล้วจะมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะฮะที่เพื่อนผมคุณรอนะฮะหรือคุณต่อพดานะฮะได้ไปอยู่ฝั่งอยู่ไหนวะ <laughs> แค่ไปอยู่ฝั่งสีเหลืองนะเอ้ยไม่ใช่มันมีสองฝั่งใช่ไหมสีแดงกับสีน้ำเงินฮะแค่คุณต่อเนี่ย P.N ไปอยู่สีแดงใช่ไหม P.N ไปอยู่สีแดงแล้วก็ไอ้ต่ออยู่สีแดงใช่ไหมแล้วคราวนี้พอไอ้ต่อย้ายไปสีน้ำเงินใช่ไหมสีไอ้บูใช่ไหมบล็อกเลย
ไม่เหรอ
บล็อกเลย
ทำไมวะ
ไม่รู้
บอกแค่ตีมเลยอ่ะ
แล้วคราวนี้สีแดงก็แม่งก็แพ้แล้วมันก็แล้วก็แค่นั้นแหละ
ตายสัตว์
<laughs> เร็วกูรออยู่
สัตว์ โอ้ย กูเบอร์แล้วไปชาร์จเต็มเต็ม เออมึงนี่เรากระสุนให้เต็มนี้เลย
กระสุนไม่มี
เว้ย ปากครับ
เฮ้ยเฮียเลยน่ะเฮียเลยน่ะเฮีย ได้กระสุนละ อันนี้ควิกด้วยไหนสัส
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออไป
ดันละบดันดอนเอ้ยเฮียมันเปลี่ยนตัวเฮีย
เฮ้ยเกือบตายสัตว์ หายแล้ว
อุ้ยเอาไปไหนอะ
จะตายแค่หลบอยู่
มาดิ เฮียข้างบนไอ้สัสขวาบนไอ้เฮีย <laughs> ลงครับลง
แอบูชามันจะสอบตายมีเหี้ยเลย
กูเห็น <laughs> กูเห็นฝรั่งใช้เยอะกูลองใช้บ้างนี่เป็นไงบ้างติดมินิคีนี่
ก็ดีเลยนี่สอบเป็นคนเยอะๆสอบตอนนี้ เออนั่นแหละเฮียไม่โดนแม่ง
กูแม่งรอไม่เอาเยอะๆไปยังไงก็ไม่ออกมาหรอกเชื่อกูดิ กูให้กูนอนตรงนี้ก็มันก็ไม่ออกมาหรอก
มาแล้ว ออกมาเลยสัตว์
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
สวย ชื่อ GC Player ด้วยนะ แต่ไม่ได้ใช้อ่ะไอ้สัส เฮ้ยเฮฟวี่ว่ะ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยกระสุนหมดแม่งไม่มีรีด้วยนะไอ้เหี้ยรีก็รีนาน
ไอ
แม่งร่วมมือเพียนด้วย เชี่ยอะไรล่ะเหี้ยอะไรล่ะ เล่นมาเล่นมา
ไอ้สัตว์ ลงไปลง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  กดเมาส์อัน โอ้ย
อ้าว ไอ้เหี้ย
กลัวอะไร
กระสุนแม่งหมดโคตรเร็วเลย
โอ้ โต เทวนายนะสัตว์
หญิงเหี้ยเลย
เหี้ยโอ้แม่งดังอยู่
ใช้ได้ใช้ได้แล้วบูทีมชนะได้ไงเนี่ยอ๋อไม่เวลาหมดเนี่ย
ด่านเหี้ยวะเนี่ย
โอ้เหี้ย double คอร์ด
มาคุณเดชสเกล หวยอะไร
มาแล้วมาตัวหนึ่ง
ไม่มีใครมา
ก็มาละ
เฮ้ยถอยถอยเลยไอ้สัส
เอ้าดูพี่เองหลังอะไอ้เหี้ยแม่งไพโลเอ้ยแม่ง
อ้าว
สปาย
เก็บดู
อุ้ยอุ้ยหนักหนักมึงหนักโดนหนักหนักเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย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  โอเคโอเคไม่ห้ามไม่ห้ามไม่มี อุ้ย หนังเวสสัตว์ เก็บเลือดแป๊บ
เฮ้ยเก็บเลย
นี่ไงสัตว์ เหี้ยวะ
เกมเก่งเนี่ยโดนหลายรอบแล้วสัตว์
เหี้ย ไปแล้วอ้า โหมึง โอ้ยเหี้ยนี่กูรู้แล้วไอ้เหี้ยแม่งมีคนพวกนี่พวก P.N อยู่มึงเห็นเขาชื่อเอลลี่ป่ะที่หนึ่งของฝั่งแดง
โอ้โหอะไรวะพี่
นี่ไงไอ้สัตว์
แม่งไม่เอามาช่วยกู
โทษโทษโทษโอ้ยเหี้ยกูไม่ค่อยชอบเซิร์ฟไงไม่รู้เหี้ยแม่งเกิดนานไม่รู้
ไม่ได้ปกติ เหมือนตอนแข่ง
ไม่แต่แข่งมันไม่เล่นแบบนี้ไงไม่ชิงกระเป๋าไงหรือชิงวะไม่ได้ชิงเนี่ย ของเราแคปไอ้เหี้ยไม่แข่ง
เออ เวลาเกิดอ่ะเหมือนเราแข่ง
เพื่อนกูไอ้สัตว์เพื่อนกูไอ้สัตว์ มึงเอากระเป๋าไปเถอะไอ้เหี้ยมึงอยากชนะเอาไปเถอะไอ้เหี้ย
เลี้ยงก็สามเลี้ยงบอกแล้ว
เช็ด
นั่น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 แก้แค้นให้กูดิเหี้ยนั่นแหละคลิปที่นั่นอ่ะ โอ้โหไปไหนแล้ววะ โอ้โหอะไรวะโปรโค้ดว่ะ
เออเอากูตายไม่ได้เก็บเลือดแป๊บ
เอาเลยมาเลย
<laughs> อะไรวะ เออมันมี quest ด้วยเนี่ยฮาโลวีนใช้ไงเล่นยังไงไม่รู้เลย
ไม่ถึง100ตัวหรอก
โอ้ยเหี้ยจัดหนัก
จะหนักจะเต็มครับ
<laughs>
เฮ้ยตกเนี่ยโอ้
วับ
ทำคลิปนานจังวะเข้าใจ
เน็ตนะเว้ยไอ้สัตว์
กากไอ้สัตว์ แต่บ้านกูแม่งอัพ5 ปีเสร็จห้องไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย ทำไมกูต้องเป็นชื่อควยอะไรแล้วไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเดิมเลยมันไม่เปลี่ยนชื่อไอ้เหี้ย ไม่เฟี้ยวเบย แล้วก็เทปก็เทป น้องบ่าว
อ๋อมาเข้าทางนี้ด้วยเหรอ
เออ
กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าเข้าได้ไอ้เหี้ย
กูเพิ่งรู้เหมือนกันนะไอ้เหี้ย เห็นมากูไม่เคยเข้าหรอกไอ้เหี้ยทางเหี้ยนะ <laughs>
ถึงนี้กูก็มี
หน้า หน้ามันทั้งตีนอะกูชอบอะไอ้เหี้ย
กูก็มีครับ
<laughs> กูชอบอะไอ้เหี้ยน่ารักดี โอ้ยแหลกแหลก
แม่งยิงไม่พ้นปืนเหี้ยมั้ง รัวทะเลเลย ไอ้สัตว์สปายสปาย เว้ย
โอ้
โอ้โห
โดนสปายอีกอะเยอะยังวะ
แล้ว เหี้ย
อะไรวะ ตูดตูด
อย่าหนีดิบวกดิ
กูเหรอ
เออ
ไม่ดูเลือดกูเลยเฮียยิงนัดเดียวกูว่าจอดแล้วนะไอ้เฮีย อันนี้มีวินเวชั่นด้วยเหรอแมปเฮียน่ะมีปะไอ้แมปไอ้เนี่ยเดอะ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 ดับเบิลเฮียดับเบิลฟอร์ดเฮีย
เล่นพอด
เออมีนี่ด้วยเหรอไอ้เฮียไอ้เขาเรียกอะไร UFO เออใช่
ไม่รู้อ่ะ มีก็ดีเหมือนกันนะ
กูถึงได้ถามมึงเนี่ยว่ามีเปล่า
ว่าแม่งน่าจะไม่มี
<laughs> ไอ้เฮียตัวป้องกันกระเป๋าแม่งดีอย่างไรสัส
โอ้ย
<laughs> โดนเพื่อนกูแย่เนี่ย
เก็บเพื่อนเลยสัส เว้ย
ตกเออ <laughs> ตีเฮียแล้วนะตอนนี้
จำไม่อย่างเท่เลยสัส
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยากแข่งเหรอเฮียอยากวอร์ด
กูอยากวอร์มไง
รีมอเลย
รีบเลยไอ้สัสหมอ
หมอตาแล้วสัส
อ๋อเฮียโหแม่งไอ้เฮียบัตเทิลวอน วอนมันคือเฮียอะไรวะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
ของยนต์อะ
เอาไป ไอ้ห่าแล้วเราจะตัดเนี่ย
ไม่ตัดแม่งถ่ายยาวไอ้เฮีย
เสียหลับก่อนเลยคอมไม่งเลยหลุดสังพังไอ้เหี้ย
<laughs>
คอมนั่นกระโปง
กู summer hat แม่งดูดีกว่า Bill hat อีกเอาจริง
เฮ้ยกูชอบแต่ว่ามันแปลกๆหมวกลายดอกไอ้เหี้ย
เออ
ซื้อมาล่ะเดี๋ยวกูซื้อด้วยใส่แบบ
500ทูเลยนะเพื่อน500เลยนะไอ้เหี้ยมึงพูดกับคนไม่มีตังค์เลยนะไอ้สัตว์
ซื้อพวกไง กูใส่
อ๋อโอเค อันนี้ค่อยดูดีหน่อย ฟังขึ้นใจ เฮีย3เหรียญเลยเหรอ โอ้ยแหลกแหลก
จะซื้อราคาเองทำไม่เอา ซื้อจริงวะเนี่ย
เออ
600
เฮ้ยแต่กูเห็นในร้านนี่แม่ง500เลยด้วย <laughs> เออ500ทูถูกถูกกี่ขี่วะเฮีย500ทู
คอม
ขี่190
มึงจะติดสีป่ะ ติดสีป่ะติดสีไหม
ฮะ ปิดสีคือเฮียอะไรวะ
บอกอะไอ้คำว่าแฮทอะจะใส่สีป่ะ
ไม่รู้ว่ะ กูไปถ้าดูมาที่500ทูใช่ไหมไม่มีสีเนี่ยสีทีมอยู่อะ500ทูไม่รู้คุ้มเปล่านะ
หมวกลายดอกไอ้เหี้ย หมวกลายดอกไอ้เหี้ยโอเค มึงไม่ความคิดเลยหมวกสวยแล้ว
เออนั่นดิเหมือนกันคิดเหมือนกัน ก็รีบจบเนี่ยจะให้รีบจบเลยนะกูเครียดนี่ละ เฮ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนเล่นนี่ก่อนมึงอยู่ไหนอะไปเอากระเป๋าดิ ลองมีจีเนียร์นะไอ้เหี้ยมีนี่อยู่เพียนอยู่ เออซิที่เล็กก็ตามแต่แม่งช็อตกันแม่งได้แม่นจริงแต่ก็ดีอะเหี้ยมีพวกผู้ใหญ่เล่นเกมก็ดีนะเนี่ย คือคืนเราไม่ใช่แบบมาแบบพวกบ้าเกมอะไรอย่างเงี้ยหรอกใช่ปะ เอาเหี้ย
ไอ้สัตว์
ไอสัตว์ยิงติดเฉยโอ้ยค้าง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 โอ้แหลกแหลกโอ้ยเหี้ยเหี้ยโอเคเดี๋ยวกูจัดการเดี๋ยวจัดการ
เกือบจะหล่อแล้ว
engineer แล้วค่อยมันก็ไปเอากระเป๋าแล้วก็วิ่งกลับมาเลย
ขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้เว้ยเพื่อน
อ๋อเหรอ
ทำง่ายมากนะ ที่เดินช้าชิบหายเลยเหี้ย
<laughs> คุยอะ
ไปเพื่อน
เฮ้ยกูอยากกลัวเลิกกัน
โอ้ยเขียง
โอ้ยเหี้ย
เอา
<laughs> กูบอกครับทางเดิมมึงเอานี่ด้วยไอ้เนี่ยแบ็คไอ้บ้องอะไอ้เหี้ยที่มันโดด3ครั้งได้อะเอาเหี้ยนั่นมาแล้วคือโดดขึ้นทางนั้นเลยนั่นน่าดูดีใช่ไหมได้ยินเสียงเซนที่แถวเนี้ยเพื่อน ไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
วู้ โอ้ยแรกแรก
เนี่ยเกต ตีตีก้า
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ตกใจ
โอเค ก็แค่นี้ขอลาเพียงนี้อาจเป็นคลิปที่ยาวนานเกินพอแต่ต้องมีตัดกันบ้างนะฮะก็นะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบนี่นะฮะเป็นเกมที่ฟอร์เต้ล้วนๆนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีโปรเจกต์อื่นก็จะไม่ได้เป็นเกมผีอย่างเดียวนะได้โปรดฟังอีกครั้งนะฮะดูใต้ description นะฮะอยาก add เพื่อน add ไว้เลยทิ้งไว้เดี๋ยวดูให้นะฮะ Facebook ก็ add ไว้เลยเดี๋ยวดูให้นะฮะไม่หยิ่งไม่เหี้ยนะฮะ Garena add มาเดี๋ยวรับให้หมดนะฮะ Skype add มาก็รับหมดนะฮะแต่อย่าคอมั่วนะฮะคอเมาผมก็ตั้งหัวแดงเลยนะฮะโอเคก็แค่นี้ขอลาเพียงนี้เจอกันคลิปหน้าครับขอเสียงด้วย
สวัสดีครับ
เย้สวัสดีครับ